วันนี้ก็จะพามาชิมหมูกระทะขีดละ 19 บาทนะครับ หรือว่ากรรธิมาหมูกะทะนะฮะหัวละ 99 บาทนะครับ หัวละ 99 บาทเครื่องดื่มต่างหากนะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะอิ่มคุ้มไหมนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้าม ตลาดเจริญสุขนะครับ ที่แมนฮัตตันนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ที่คลองหนึ่งคลองหลวง ซอยแมนฮัตตันนะครับ ตรงนี้จะมีเสียเงินเพิ่มนะครับ โอ้ มีหอยด้วย ส่วนอันนี้จะตักได้ไม่อั้นนะครับ ก็สามารถทยอยมาตักกันได้นะครับ คุณนายก็อดกินมา1อาทิตย์นะครับ เราก็จะได้กินปิ้งย่างสักทีนะครับ เพราะว่า หมอยังไม่ได้ให้กลืนแร่นะครับ ออสการ์ก็ช่วยแม่ตักสิครับ ภาคนี้ก็จะเป็นพวกลูกชิ้นต่างๆนะครับ ลูกชิ้นไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีปลาหมึกด้วย ก็จะสามารถตักได้แบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ที่นี่คือร้านกรรธิมาหมูกะทะนะครับ หัวละ 99 บาทนะครับ เน้นย้ำหัวละ 99 บาทถูกมาก บรรยากาศในร้านนะครับ ร้านจะค่อนข้างคึกคักนะครับ แนะนำโซนบริเวณด้านนอกนะครับ อากาศจะเย็นกว่านะครับ ข้างในก็อาจจะร้อนนิดนึงนะครับ ข้างนอกนี่ลมเย็นๆเลยนะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตลาดเจริญสุขนะครับ แมนฮัตตันนั่นเองนะครับ บรรยากาศยามเย็นณคลองหลวงนะครับ ขวามือก็จะมีร้านน้ำจิ้มนะครับ ที่นี่ก็สะดวกในการจอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ถ้ารถเก๋งก็อาจจะหาที่จอดยากนิดนึงนะครับ ร้านเปิดนะครับ เที่ยงถึง5ทุ่มเลยนะครับ พาไปดูข้างในกันนะครับ บรรยากาศคึกคักนะครับ ผู้คนมากันมากหน้าหลายตานะครับ ทั้งแบบครอบครัวนะครับ แล้วก็ คนรักด้วยนะ อันนี้ฝั่งนี้ข้างในจะเป็นผักนะครับ ผักต่างๆนะครับ
เอามาเยอะเกิน
ฮะ ทานคนเดียวท่านละ119นะครับ มากันหลายคน99นะครับ <laughs> เข้ามาแล้วไม่สั่งเครื่องดื่มคิด199ไอ้ยะ ต้องสั่งเครื่องดื่มซะแล้ว น้ำจิ้มก็จะมีหลายแบบนะครับ ตามนี้เลยนะ ก็จะเป็น self-service นะครับ ส่วนห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะครับ บรรยากาศด้านในนะครับ บรรยากาศในร้านนะครับ มีผักขายด้วย โอ้โห มีตู้กาชาปองให้เล่นด้วยนะ อันนี้มีของฝากด้วย ก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ เขาบอกว่ามีที่จอดรถให้ด้านหลังนะครับ ตกข่าว <laughs> โอเค ครับ ใครจะมาอุดหนุนนะครับ หมูกระทะ 99 บาทก็ลองมาดูนะครับ เดี๋ยวรสชาติเป็นไงจะพาไปจะรีวิวอีกทีนึงนะครับ ก็สามารถเลือกรับประทานตามอัธยาศัยกันได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ อิตาดากิมาสนะครับ ทานแล้วนะครับทุกท่านนะครับ สุกก็รสชาติใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองกินดูยาวๆ กินวนไปนะครับ